รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับสู่รายการ Greenfarm Variety กันอีกเช่นเคยนะคะ ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะบอกได้เลยว่าเข้าสู่เดือนเมษายน เป็นเดือนแห่งการท่องเที่ยวพักผ่อนของคนไทยเป็นจำนวนไม่น้อยทีเดียว ในวันนี้นี่เองค่ะ ดิฉันก็ได้รับการประสานงาน เรียกว่าเป็นมัคคุเทศก์พิเศษ จากแกนนำของคณะกรรมการกลุ่มท่องเที่ยวโดยชุมชนของจังหวัดนครนายกค่ะ อยากจะนำทางให้รายการของเรามา insight กับสถานที่ที่เรียกว่าต้นกำเนิดของแนวทางในการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงเกษตรแบบครบวงจรแห่งหนึ่งสวัสดี
เชิญค่ะนี่คุณนก
สวัสดี
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
กรรมการผู้
เชิญ
ยินดี
จัดการเลย
ค่ะ
ยินดีที่
ค่ะ
ค่ะ
รู้จักนะคะ
ค่ะ
นี่คือ
สวนลาวินการ์เด้นค่ะ
ชื่อ อะไรคะแต่นี่นี่ฤดูอะไรคะเนี่ยอาจารย์ฤดู
ค่ะค่ะ มะยง
มะยง
อะไรเนี่ย
ชิดค่ะพอดีเมื่อกี้ไปเก็บมะยงชิดมาค่ะ
ชิดค่ะ นี่
ค่ะ
อืม
นี่ลูกเท่าไข่ไก่เบอร์ศูนย์ค่ะ
โอ้โห โอ้ปีนี้เขาว่าปีว่าปีนี้เขาว่ามันมันฮอตมากใช่
ค่ะ
ใช่
ไหม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เยอะด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะสวย
เยอะออกเยอะ
โอ้
ค่ะ
มากค่ะ
แสดงว่าที่สวนนี่เรื่องของมะยงชิดนี่ก็เป็นหนึ่งเลย
ค่ะใช่เลย
แต่จริงๆมีหลายอย่างไหม
มีหลายอย่างค่ะมีส่วนผสมเชิญด้านในค่ะ
อ๋อเหรอคะ อ๋อค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยตายแล้วตายแล้วอันนี้ของของของจริงหรือของปลอมคะเนี่ย
อ่ะ ของของจริงที่สวนเลยค่ะของจริงที่สวนเลยค่ะ
ฮะ เป็นออร์แกนิกไหมคะ
ออร์แกนิกค่ะ
คุณสมจิตดู
น่าจะสามกิโลได้
โอ้โหว้าวว้าวว้าว
ใหญ่มากใหญ่เท่าหน้าเลยค่ะ
โอ้โห
ใหญ่เท่าหน้าเลยเนี่ยหน้า
ค่ะ
รายการ Green Farm Variety ช่วง Inside Farm
ค่ะท่านผู้ชมคะและบุคคลที่ดรพัชรินทร์คำสุวรรณในฐานะที่เป็นมัคคุเทศก์พิเศษของรายการเราในวันนี้ พูดถึงว่าคุณนกท่านนี้ค่ะ คือคุณนกกัญญาภาอมตานนท์ค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ลาวินการ์เด้นค่ะ
และ ค่ะนี่แหละค่ะคือคุณนกที่บอกว่าวันนี้เป็นกรรมการผู้จัดการของในสวนที่เรียกว่าราวินการ์เด้นนะคะเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รู้จักความเป็นราวินการ์เด้นถือว่าเป็นเรื่องของคาเฟ่แล้วก็ที่พักใช่ไหมค่ะมาเป็นเบิกนำก่อนใช่ไหมคะ
การ์เด้นใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
พี่ว่าคุณนกต้องเล่าให้พี่ฟังแล้วล่ะในจุดที่เป็นจุดเริ่มต้นของราวินการ์เด้นจริงๆเนี่ยมันมีอะไรมาก่อน
อ๋อเราทำเกี่ยวกับรีสอร์ทมาก่อนค่ะค่ะ
อ๋อชื่อเดียวกัน
ชื่อเดียวกันค่ะเป็นลาวินรีสอร์ทค่ะ
ค่ะ เกิดมานานแค่ไหนแล้ว
ก็ห้าปีแล้วค่ะประมาณ
อ๋อห้าปีแล้ว
คาเฟ่มาทีหลังค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่คิดทำคาเฟ่เพราะว่าอยากจะมีเอ่อร้านกาแฟให้กับอ่าลูกค้ารีสอร์ทได้มานั่งชมวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม มันอยู่ในพื้นที่ คือพอบอก ถ้าบอกว่าตำบล
นาหินลาด
นาหินลาด ถ้าบอกอำเภอ
ใช่ค่ะ ปากพลี
วิวที่แบบใกล้เคียงเขาใหญ่มากเลยอะ
ค่ะ จริงๆก็อาจจะเป็นวิวเดียวกับเขาใหญ่เลย
ใช่ไหม บรรยากาศสวยมากถึงมากที่สุด
นะคะ ค่ะ
มันเป็นจุดชมวิวที่เป็นพานาโรมาเลยนะ
ค่ะ ใช่ประมาณสามร้อยหกสิบองศาค่ะลูก้
โอ
อ่าลูกค้ามาก็ประทับใจทุกคน
ธุรกิจนี้เริ่มต้นนี่บอกได้ไหมว่าเป็นของใครนะ
ครอบครัวค่ะใช่ค่ะ
เหรอคะ เอ่อ เปิดเผยได้ไหม
ได้ค่ะเป็นในฐานะนกเป็นพี่สะใภ้
<laughs> อ๋อค่ะ
ค่ะน้องแฟนเป็นเจ้าของคุณรังสีเลิศไตรพิญโยค่ะค่ะ
อ๋อเหรอคะ อ๋อเหรอคะ ที่ ที่เป็นผู้บริหารของ
ของบุญเติม
พูดถึงตู้บุญเติมใครๆก็รู้จักเนาะ
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
โอ้โหเจ้าของเดียวกัน แต่มันอยู่ในบมจ.มหาชนใช่ไหม เป็นบริษัทมหาชนใช่ไหมคะ
เป็นมหาชนใช่ค่ะ
ภายใต้ชื่อบริษัท
Force Communication ค่ะค่ะ
อ๋อ ฟรอส แล้วไปไงมันยังไงมาเป็นรีสอร์ทมาเป็นการ์เด้นเนี่ยเออ
อ๋อ คุณอาอยากจะมีแบบว่าเหมือนเกษียณแล้วอยากจะมีเอ่อมาอยู่กับธรรมชาติค่ะ
น้องนก อยู่ในธุรกิจเกษตรหรือเกี่ยวข้องอะไรกันมาบ้างมะ
เอ่อน้องนกเคยติดตามเพื่อนไปเพื่อนเป็นเซลล์เกี่ยวกับงานเกษตรใช
อ๋อการเกษตรอ๋อเหรอ่คะ
เลยก็ชอบ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะเข้าสวนนะ
อ๋อ สวนนู้นสวนนี้ไปทั่วเลย
สวนนี้ใช่ใช่ ใช
อะไรอย่างเงี้ย
่
สวนผลไม้อะไรส่วนใหญ่เป็นสวนผลไม้
ใช่ค่ะสวนผักสวนผลไม้ชอบ
เหรอคะ ก็เลยอินแล้ว
ค่ะ
อิน
อินใช่อยากอยากมีอยากมีสวนค่ะ
เหรอคะกี่ปีแล้วที่มาดูแลเรื่องการ์เด้นเนี่ย
อ๋อถ้าพูดถึงปียังค่ะเริ่มต้นเดือนตุลาเองค่ะตุลา
อ๋อ อ๋อ อ๋อเหรอคะโอ้ไม่น่าเชื่อ
ตุลาหกสามใช่ค่ะ
โอ้ ก็ยังไม่เต็มปีแต่ว่าซึมซับในเรื่องของข้อมูลฐานการเกษตรมานานแล้วล่ะ
ยังเลยค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
จากการไปไหนมาไหนกับเพื่อนใช่ไหมคะ
ใช่
เมื่อสักครู่ที่เราเจอกันหน้าประตู หิ้วมะยงชิดมา
ค่ะ อ๋อช่วงนี้เป็นเทศกาลมะยงชิดเลยค่ะมะยงชิด fever เลยเพราะว่า
<chuckles>
ปีนี้ออกเยอะมาก
อ่า
ค่ะที่สวนนี่
อ่า ค่ะ
คำนวณแล้วน่าจะมากกว่าสิบตันค่ะ
โอ้โห มากกว่าสิบตันนี่แปลว่าพื้นที่สวนเรา
เราปลูก ค่ะ
เปิดเผยจำนวนได้ไหมเนี่ย
ก็ประมาณปลูกมะยงชิดก็ประมาณสามสิบไร่
ค่ะ
ค่ะ
และอื่นๆอีกมากมายคือ
ค่ะ อื่นๆอีกมากมายก็รวมอยู่ประมาณร้อยไร่ก็มีทุเรียนมังคุดนะคะมะม่วงเบา
ค่ะ ค่ะ อา
ค่ะลองกอง
โอ้โฮ
เงาะ
ค่ะ
จริงๆก็มีเกือบทุกทุกผลไม้ที่เราชอบ
ทุกผลไม้เลยเหรอ เฮ้ยแต่พี่กำลังนี่
ใช่
ๆ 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 ที่เอามา
ค่ะ อันนี้มะปรางเปรี้ยวค่ะอันนี้เอ่อ
ให้พี่ดูเนี่ย เออ
เราเก็บมะปรางที่อ่อนๆยังไม่เข้าแก่นนะคะ
ค่ะ ๆ
ยังเป็นเม็ดอ่อนอยู่
เป็นผลิตผลด้วย
ใช่มาแปรรูป
และอันนี้คือนี่ก็
มะม่วงเบาของที่สวนเลยค่ะทำเองด้วย
อ๋อโอ้โฮ กำลังฮอตนะมะม่วงเบาเนี่ยพี่ว่า
ค่ะ ค่ะ
อุ๊ย และนี่อะไรอีกคะเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นตัวใหม่ค่ะตัวนี้เราจะทำ แปรรูปจากอ่ามะยงชิดนะคะ เพราะว่า
อ๋อ
มะยงชิดเนี่ยอายุการเก็บเกี่ยวเขาสั้นมาก แล้วต้องเร็วมากเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
มันก็เลยคิดว่าจะมาแปรรูปทำอบแห้ง
อ๋ออ๋อ อ๋อนี่นี่คือทดสอบแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
process มาเรียบร้อยแล้วเป็นอบแห้งแล้ว
โปรเสร็จแล้ว ค่ะค่ะ
นะคะ แล้วก็ packaging แบบนี้เลย
ก็ยังค่ะยัง
อันนี้ อันนี้ อันนี้เข้า modern trade หรืออะไร หรือว่าเราขายเฉพาะหน้าสวนเราในพื้นที่ของเรา
ไอ้
เนี่ย เนี่ยสินค้าเราเนี่ย
ตัวนี้นะคะก็คิดว่าจะออกตามเหมือนไปทำการตลาด
ค่ะ ในท้องถิ่นหรือยัง
เปิดตัวเหมือนกัน
จะเปิดตัวเหมือนกันอืมอืม
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ที่แน่ๆที่เปิดตัวมันเป็นผลสดมากกว่าใช่ไหม
ผลสดใช่ ช่วงนี้เราขายแค่ในในร้านแล้วก็นกก็ขายทางออนไลน์ด้วยค่ะ
ที่ลาวินของเรา ในในลาวินเรา อ๋อ อ๋อ อ๋อค่ะ
ค่ะ คนก็รู้จักเยอะอยู่ค่ะในในนามลาวินมะยงชิดลาวินโฮม
อ๋อเหรอคะ อ่ะ อ๋อเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋อ แล้วนี่ก็คือ
อันนี้เราก็
กรณีที่
มาคว้านใช
แกะให้เสร็จคว้านให้เสร็จ่เลย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ
นะคะ
เพราะว่าอันนี้ก็สวยงามพร้อมทานเลยค่ะ
สวยงามมากเลย คิดว่าฤดูกาลของมะยงชิดเรานี่มันจะเลยสงกรานต์มั้ย
ของนกเลยเพราะของนกออกทีหลังเขาจะเริ่มทยอยออกตั้งแต่ปีใหม่
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ทยอยมาเรื่อยๆ แถวศรีนาวา
ค่ะ
แถวดงละคร
ค่ะค่ะ
แล้วก็มาที่ปากพีนี้ออกช้าสุดเลย
ค่ะ
เมษาเนี่ยสงกรานต์เนี่ยมาได้เลยค่ะ ยังมีมีมะยงชิดอยู่ใช่ค่ะ
มีมะยงชิดและนอกจากมีมะยงชิดแล้ว
ค่ะ
ไอ้เจ้ามะม่วงพันธุ์เบาเนี่ยมันจะมีไปถึงไหนเนี่ย
ค่ะ โอ้ออกออกทั้งปีเลยค่ะจริงๆถ้าเขาต้นสมบูรณ์เขาออกทั้งปีเลย
<chuckles> ออกทั้งปีเลยเหรอ
นอกเหนือจากมะยงชิดจากผลไม้แปรรูปเนี่ยเรายังมีผักปลอดสาร
อ๋อเหรอ
ค่ะ ที่เราแบบว่าปลูกด้วย
ออร์แกนิก
คือออร์แกนิกทั้งหมดเลยค่ะ
เหรอคะเป็นพวกผักสลัดหรือผักอะไร
ผักสลัดแล้วก็พืชผักสวนครัวด้วยค่ะ
ค่ะ แหมท่านผู้ชมคะ นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ดิฉันได้มีโอกาสรู้จักความเป็นราวินการ์เด้นเพิ่มมากยิ่งขึ้น
<laughs>
และเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพว่าการพัฒนาพื้นที่เพื่อสร้างสวนผลไม้ของราวินการ์เด้นนั้น โดยที่มีคุณนกเป็นมัคคุเทศก์ที่จะพาเราไปนั้น วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมแบบไหนอย่างไร มีผลลัพธ์อะไรที่เราได้เห็นกันเป็นสินค้าประจำ เอ่อ ที่ราวินการ์เด้นแห่งนี้เราจะพาท่านผู้ชมไป Insight ด้วยกันในช่วงต่อไปค่ะ ร่วมสนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก สินค้าคุณภาพในเครือประวิทย์กรุ๊ป